สวัสดีครัับ
สวัสดีคร บสวัสดีพี่ๆทุกคนนะครับ
สวัสดีพี่ทุกคนนะครับ
พวกเรา
สกาย
นานี้ครับ
เอา energy อยู่ไหน energy เมื่อกี้
Energy นะครับ วันนี้นะครับพวกเราขอ อนุญาตแสดงความ Merry Christmas พี่ๆทุกคนครับเย้
ครับขออนุญาตแสดงความ Merry Christmas พี่ๆทุกคนนะครับ
อย่าลอกกันบ้านสิ
อ่ะโมชิโมชิค่ะวันนี้เป็นยังไงบ้างคะมาร่วมงาน
วันนี้เป็นไงครับ
ครับก็วันนี้เป็น Grand Opening นะครับ
ใช่ครับดีใจมากครับดีใจที่ได้มาร่วมงานกับ Moshi Moshi ครับรู้สึกว่าเป็นสิ่งที่เราชอบอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็ได้มาร่วมงานได้มาทำกิจกรรมได้มาเจอแฟนคลับกับอะไรเงี้ยครับมันรู้สึกมันตื้นตันใจครับเหมือนวันนี้ก็มาฮิวพลังเพราะว่าได้เจอสิ่งของที่เราชอบเยอะแยะเลย
ใช่ครับก็เป็นของแบบของใช้อุปโภคบริโภคที่แบบได้ใช้จริงทุกอย่าง แต่แค่แบบว่ามันมีความเสริมความน่ารักมี character อะไรต่างๆด้วยก็ยิ่งทำให้
อยากใช้
เรา อยากได้เป็นเจ้าของ
กับคอนเซ็ปต์นะของ
Dreamland
Dreamland ครับผม Dreamland นะครับก็เป็นเหมือนแบบ
ใช่ครับ
โลกสมมุติที่แบบว่าเป็นโลกแห่งความฝันที่เราได้เข้ามาแล้วไม่อยากออกไป
ไม่อยากออกไป
ใช่ยกเว้นจะได้ของกลับมาถึงจะอยากออกไปครับ
งั้นแสดงว่าที่ใกล้แบบปีใหม่แล้วเดี๋ยวต้องแบบว่าเข้ามาเลือกดูของเลยเราแบบอยาก
ถูกต้อง
ซื้ออะไรเป็นของขวัญปีใหม่กันบ้าง
หลายอย่างเลยคือปีนี้ เดี๋ยวมันช่วงเนี้ยเขาจะแบบเริ่มจับฉลากกันแล้วใช่ไหมแล้วแบบทุกคนจะแบบขอมอม้า
เออ
มอม้ามอม้าเอาเนี่ยแล้วก็มาโมชิมอม้าซื้อได้ทั้งร้านเลย
เป็น โมชิ
แล้วถ้าซื้อให้กันและกันล่ะคะจะซื้ออะไรให้สกายซื้ออะไรให้นานี้
เออถ้าเท่าที่เดินดูคิดว่าจะซื้ออะไรให้กันและกัน
คือมัน
เหมาะสม
เลือกอย่างเดียวมันยากมากเลยเพราะว่า
สกายจะเหมาเหรอให้นานี้
ครับ โมชิโมชิจะ complimentary ให้นานี้ครับ
เอาสิ digital footprint นะสกาย นานี้ซื้ออะไรให้สกายดีคะ
จริงๆสกายก็ควรได้เยอะอย่างนี้มากเลยนะผมว่าน่าจะ เยอะมากหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นพรมเช็ดเท้าที่สกายอยากได้กระติกน้ำแก้วน้ำตุ๊กตา
กระติกน้ำด้วย
ใช่ครับ
ผมเช็ดเท้า
คุณเช็ดเท้าด้วย
ให้แบบไปตกแต่งบ้าน
อันแรกแปลกๆอันหลังโอเค
โอเค
แต่เขามีพรมเช็ดเท้าที่แบบเป็นลายน่ารักน่ารักเยอะครับ
ใช่ ให้สกาย
ก็เรียกว่าแบบว่าถูกใจ
ใช่ครับ
แน่นอน
ครับ
นะคะมีมุมไหนในแบบว่าในร้าน Moshi Moshi ที่เราอยากจะแนะนำให้แฟนๆแบบไปเดินดูบ้าง
โอ้มุมนี้เลยเอาสกายมุมสกายก่อนเป็นมุมน้องหมีแล้วกันให้มุมสกายก่อน
เอามุมถ่ายรูปแล้วกันมุมน้องหมีที่เป็นแบบว่าเหมือน อยู่ตรงรางรถไฟเอ้ยไม่ใช่รางรถไฟในขบวนรถไฟ
ครับ
ใช่เป็นแบบมุมถ่ายรูปที่ถ้าใครได้มาโมชิสาขานี้ก็คือมาถ่ายรูปในธีม Dreamland กันแบบ Fantastic เลย
ครับ
ของตรงนี้นะคะต้องแบบมาเช็คอินอะไร
ของนี้จะเป็นมุม น้องกระต่ายเป็นสีชมพูครับเหมือนคนขายตั๋วให้เข้าสู่โลกดรีมแลนด์ครับนี่ก็สามารถมาถ่ายมุมนี้ได้แบบมาเช็คอินที่ Moshi Moshi มุมนี้ได้ครับใครที่มาซื้อของที่ Moshi Moshi ก็อย่าลืมมาถ่ายรูปเล่นกับแต่ละมุมก็ได้ครับ
อันนี้เราสองคนก็คือไปถ่ายมาแล้วด้วย
เรียบร้อยครับเรียบร้อย
ถ่ายครบทุกมุมครับเช็คอินเรียบร้อยครับ
แล้วแฟนๆต้องรีบมาตามเนาะ
ครับ
ใช่ครับ
ฝากร้านนี้ให้แฟนๆมาเที่ยวกันหน่อยค่ะ
ได้ครับ ครับก็ปีใหม่นี้นะครับถ้าใครอยากได้ของขวัญคริสต์มาสของขวัญปีใหม่ให้ผู้ใหญ่หรือว่าเพื่อนๆพี่น้องพ่อแม่นะครับก็สามารถมาช้อปปิ้งที่ Moshi Moshi ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นของใช้หรือตุ๊กตาหรือว่าข้าวของต่างๆน่ารักน่ารักสามารถมาเลือกได้เลยครับจะให้ทุกคนมีของติดไม้ติดมือแน่นอนครับ
ใช่ใครอยากได้แบบว่าของที่ราคาเข้าถึงได้แล้วก็ใช้งานได้จริงนะครับ Moshi Moshi ตอบโจทย์แน่นอนครับ
จะสิ้นปีแล้วพี่ขอให้รีวิวชีวิตปี 2525 ที่ผ่านมาหน่อยสำหรับคู่เรา
ใช่ไหม
ทำงานครับ
รีวิวรีวิวรีวิวหน่อยว่าเจออะไรมาบ้าง
อ๋อรีวิวเนี่ยรีวิว รีวิวคือทำงานครับ
มัน recap ปีนี้หน่อยอะไรเงี้ยค่ะเป็นยังไงบ้าง
ครับ
การทำงานของเราปีนี้
จริง
ก็ทำงานตั้งแต่ต้นปีนะก็ตั้งแต่มกราแล้วก็มี fan con
ครับ
แล้วก็ทำงานยาวเรื่อยมาถ่ายซีรีส์ก็มีแยกกันไปถ่ายคนละเรื่อง แล้วก็ตอนนี้กลับมาถ่ายด้วยกันเรื่องเดียวกัน
ครับ ครับ
แล้วก็ได้เจอแฟนๆทุกคน
ครับ
โอ้ปีนี้น่าจะได้เจอแบบ30 วันนะน่าจะได้ หมายถึงถ้านับเป็นครั้งที่ได้เจอน่าจะเกิน30 ครั้ง
ไม่ถึงเจอ
เจอแบบอีเวนต์อย่างเงี้ย
อ๋อ
เกินไหมเกินแหละ เกินไหม
น่าจะคิดว่าไม่แน่ใจเลยครับ
เรียกว่าเจอกันทั้งปี
ใช่เจอกันได้เจอกันแบบว่าอิ่มหนำใจปีนี้แต่ว่า
มันมีสิ่งไหนที่แบบว่ารู้สึกว่าเอ้ยฉันทำสำเร็จแล้วภายในปีนี้บ้างเนี่ยสำหรับเรา
ก็จริงๆอันนี้สำหรับวันนี้แล้วกันรู้สึกว่าปีนี้เป็นปีที่เหมือนเป็นการเริ่มต้นทำงานแบบเต็มเต็มปีของสกายนานิแล้วกันที่แบบว่าเริ่มแบบเดินทางด้วยกันเพราะว่าช่วงปลายปีช่วงที่ผ่านมาเหมือนเราได้ถ่ายซีรีส์ครับแล้วก็ปีนี้เหมือนเป็นปีที่ทำให้แฟนๆแบบเราได้เจอแฟนๆได้รู้จักแฟนๆมากขึ้นได้เจอแบบได้มีกิจกรรมกับแฟนๆอย่างที่สกายบอกก็มี fan con อะไรครับแล้วก็ได้ไป fan meet ต่างประเทศที่แบบได้เจอแฟนๆมากๆขึ้นอะไรเงี้ยก็เป็นปีที่แบบทั้งเหนื่อยทั้งสนุกทั้ง happy แล้วก็ได้ประสบการณ์อะไรใหม่ๆหลายๆอย่าง
ก็คือปีนี้บ้านสกายนานิมันใหญ่ขึ้น
จะเรียกว่าใหญ่ขึ้นไหมก็ไม่กล้าครับก็
เรียกว่าเติบโตขึ้นแล้วกันนะเติบโตขึ้น
เรี ยกว่าเหมือนว่าเราได้แบบเดินเดินไปข้างหน้าแล้วทุกคนก็เหมือนแบบมาเดินข้างๆเราแล้วก็ไปด้วยกันอะไรเงี้ยใช่ใช่ก็รู้สึกว่าเป็นอะไรที่อบอุ่นแล้วอยากให้เป็นแบบนี้ตลอดไป
สกายหลัก หรือว่าเรารีวิวตัวเองหน่อยสิว่าผ่านมาเนี่ยมันมีอะไรบ้างสำหรับเราที่มันเปลี่ยนแปลงหรือว่าเฮ้ยฉันทำได้ในปีที่ผ่านมา
ก็ เรื่อยๆครับ ก็อย่างที่นานี้บอกไปเลยเหมือนกันเลยเพราะว่าเราทำงานด้วยกันเนาะ ใช่
ส่วนใหญ่
อืม
อ่ะเราคู่แฝดเรา
ครับ
ประกาศไปแล้วเป็นคู่แฝดเนาะเป็นยังไงบ้างเป็นยังไงบ้าง
ผมว่าเป็นอะไรที่ถ้าสำหรับ recap ปีนี้ผมว่าคู่แฝดน้องสมายนีโอน่าเนี่ยก็เป็นอะไรที่ใหม่ๆในชีวิตเหมือนกันอะไรอย่างรู้สึกว่าเป็นสีสันของชีวิตที่รู้สึกว่าเราอินกับการที่แบบ เราเริ่มอินกับการที่แบบเอ้ยเหมือนเป็นลูกอะไรเงี้ยแล้วเราแบบ ผมรู้สึกว่าผมอินมากๆที่ประทับใจที่สุดเลยคือล่าสุดเป็นสตาร์ลิมปิกที่น้องสมายกับนีโอน่าได้แบบได้แข่ง
แข่งกีฬา
ใช่แล้วแบบ เราเห็นถึงความพยายามของน้องอะไรเงี้ยแล้วรู้สึกแบบ มันตื้นตันแล้วมันภูมิใจจนแบบจริงๆครับผมไม่เคยรู้สึกว่า
เหมือนอันนี้แบบ
ผมจะอินขนาดนี้
พ่อพ่อไปเชียร์กีฬาโรงเรียน
ใช่มันรู้สึกแบบอินมากแล้วรู้สึกภูมิใจมากแบบโหแบบเฮ้ย นี่มันแบบสมัยนีโอน่านะอะไรอย่างเงี้ยมันภูมิใจมากๆครับใช่
คือเอาจริงทุกคนแบบว่าไม่ใช่แค่สกายกับนานี้แบบพ่อๆทุกคนคือแบบ
ใช่ครับ
พอลูกจะแข่งอ่ะคือ ไม่ว่าตอนนั้นจะทำงานอะไรก็ตามอยู่คือแบบขอพี่ขอ
ใช่ต้อง
ลงไปเชียร์ลูกๆก่อนได้ไหม
มาเชียร์อะไรเงี้ยครับใช่ใช่
ใช่
คือเข้าใจแบบมันเป็นอะไรแบบ moment ใหม่ๆที่มันอินมากๆแล้วก็มีความสุขมากครับมีความสุขมาก
ลูกๆเรามันดูโตแบบโตขึ้นเนาะปีนี้สำหรับพัฒนาการของลูกเราเป็นไงบ้าง
ครับ พัฒนาการดีขึ้นทุกวันครับ
ยังมีความดื้อกันอยู่
ไม่เคยหาย
แต่ว่าเป็นคลิปที่เป็นไวรัลเนาะที่แบบว่าแนวหน้าชนะเราวิ่งไปแบบ เอาสกายค่ะเอา
เอาสมายไปด้วย
อาสมายแบบใช่ครับ
ใช่น่ารักมาก
ใช่
ก็เนียน่าเป็นแบบคนโตก็แบบต้องมา
เซอร์ไพรส์ผม
ก็ดูแล
ใช่ต้องดูแลน้องใช่ครับ
เขาไม่ลืมน้อง
ประทับใจมาก
ซ้อมมาด้วยกันไงก็แบบได้รางวัลแล้วต้องแบบ ไปรับรางวัลซะหน่อยด้วยกัน
เรียกว่าเราก็ประทับใจลูกนะคะว่าแบบ
ใช่ครับวันนั้นคือเซอร์ไพรส์อะไรหลายๆอย่างคือเป็นอะไรที่ทำให้เรารู้สึกแบบ เราอยากดูแลเขาอยากภูมิใจเขาไปแบบเนี้ยอยากให้แบบอยู่กับเราไปแบบทุกวันเลย
เมื่อวานนี้น้องเพิ่มพูนพูดได้แล้ว
ครับ ฮะจริงวะเนี่ย
ใช่ เขาเซอร์ไพรส์
ใช่
พ่อมูลโตแล้วเหรอครับ
ท่านปูนแล้ว
เขาโตแล้วเขาโตแล้วเนี่ยบอกโตแล้ว
เพราะผม น่าจะ
ลูกเรายังไงดี
อีก
กำลัง
ใกล้ละอีกนิดนึง
เพิ่ ม skill อยู่
น้องน่าจะกำลังแบบเริ่มได้แล้ว
ฟันน้ำนมเริ่มคันฟันน้ำนมแล้วกำลังจะ
อาจจะเล่นหัดพูด
ใช่ครับกำลังจะ
เดี๋ยวถ้าพูดได้ทีนี้เดี๋ยวส่งเรียนร้องเพลงเรียนเต้นเรียนทุกอย่างเลยครับ
อ้าปากแล้ว
ถ้าคิดว่าแบบว่าคำแรกที่จะสอนถ้าเกิดว่าพูดได้ปุ๊บเนี่ยนานี้จะสอนเนียวน่าว่าคำว่าอะไรดีคะ
ที่
แมงกะพรุน
เออ
ยาวมาก
สอนเรียนน่าเรียกว่า เรียกพี่หิรันพ่อหนานี้เท่มากอะไรอย่างเงี้ยใช่ อะไรประมาณนี้ก่อน
ก็ไม่ได้เข้าตัวเลยเนาะ
สกายล่ะสกายสอนสมายว่าคำว่าอะไรดี
คือสมัยตอนเนี้ยสิ่งที่น่าเป็นห่วงคือเรียบร้อยเกินไป คือ character มันสลับกันนะตอนเนี้ย ใช่ครับก็คงสอนให้ลูกสู้คนมากขึ้น ต้องให้เจ๊เนียนเนียน่าสอนแหละเพราะเนียน่าคือแบบว่า กร้านโลกอ่ะอายุแค่นี้ยังแบบประสบการณ์เยอะแล้วประสบการณ์เยอะ
เฮ้ย เฮียเนียวนะก็มาพร้อมๆกันน้องแค่เป็นคนที่พร้อมปกป้องครอบครัว และต่อสู้เพื่อทุกคน เขาเป็นเฮียไงเขาเป็นพี่ชายโอ้โหต้องอย่างนี้
เป็นพี่ชายคนเทพหรือคนซนคะ
อะไรนะครับ
เป็นพี่ชายคนเทพหรือเป็นพี่ชายคนซน่
คนเท
ก็คือไม่ซนเลย
เนียวหน้าเท่นะครับผมตั้งใจออกมาอย่างเท่เลย ใช่
แต่เขาก็เท่ไงยกน้องได้
ถูกต้องครับเขาคือฮีโร่
เท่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 
ก็แสดงว่าเดี๋ยวปีหน้าเนี่ยพูดได้ก็คือส่งเรียนเลย
ใช่ส่งสมาเนียวหน้าไปเรียนพร้อมกันเลยครับคือออกมาคือเก่งเลย
คือตอนนี้เรียนอนุบาลอยู่แต่เดี๋ยวต้องไปเสริมสร้างทักษะด้านอื่น
เรามุ่งมั่นให้เขาไปในทิศทางไหน
เอาที่เขาเลือกนะเขาชอบแบบไหนจริงๆเขาชอบแบบไหนให้เขาเป็นอย่างนั้นดีกว่า
เนาะชีวิตเป็นของเขานะครับ
ใช่เพื่อวันหนึ่งเขาอยากเป็นแบบอยากแบบพ่ออยากเตะบอลอะไรอย่างเงี้ยเราก็ให้เขาเตะบอล เออพ่ออยากเต้นครับเออก็ให้เขาเต้น
ก็เรียกว่าเดี๋ยวปีหน้าเพื่อนๆอะไรก็สนับสนุน
ใช่ขอให้พูดได้ก่อน
พูดได้อาจจะได้คำสองคำ
ถ้าพูดได้ผมจะโคตรดีใจผมพูดเลยผมจะดีใจมาก
สุดท้ายเนาะ ขอให้อวยพรปีใหม่นิดนึงเลยได้ตรงนี้เลย
ๆครับ
คน
หนึ่งสองสาม Happy New Year นะครับ
Happy New Year ครับ
Happy New Year แฟนๆทุกคนนะครับก็ขอบคุณสำหรับปีที่ผ่านมานี้นะครับก็ยังไม่ผ่านไป ขอบคุณสำหรับปีนี้นะครับก็ขอบคุณที่มาเป็นเรื่องราวดีๆมาเป็น energy ดีๆตลอดทั้งปีให้กับ Sky Nani Smile Neona นะครับก็ขอให้ ปีหน้านะครับทุกคนมีแต่สิ่งดีๆเข้ามานะครับทำอะไรก็ มีแต่เรื่องดีๆมีแต่รอยยิ้มมีแต่คนเอ็นดูตลอดทั้งปีนะครับ
อันนี้
ก็ขอบคุณนะขอบคุณทุกการเดินทางของสกายนานินะครับขอบคุณทุกอย่างที่แบบมารู้จักกันแล้วก็ support สมายนีโอน่าด้วยขอบคุณทุกอย่างที่เลือก support พวกเราสองคนมาแบบตลอดตั้งแต่เริ่มก้าวแรกหรือว่าใครที่เพิ่งเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยครับก็ขอบคุณทุกๆอย่างเลยครับที่อยากจะทำให้สกายนานิแบบ happy แล้วก็พวกเราก็อยากให้ทุกคนมีความสุขก็ขอให้หลังจากนี้พวกเราเดินไปด้วยกันแล้วก็มีความสุขไปด้วยกันครับถ้าเหนื่อยก็เหนื่อยด้วยกันสู้ก็สู้ด้วยกันแล้วก็ปีหน้าก็เดี๋ยวไปลุยด้วยกันใหม่ขอให้ปีต่อไปเป็นดีทุกอย่างทั้งหมดของพวกเราเลยนะครับ
ใครขโมยของ
ไม่ได้
โอเคค่ะ
ขอบคุณครับ